โอเค สวัสดีครับทุกคน ผมติ๊บปนวิทย์นะครับ วันนี้ผม อยู่ที่พังงาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปเกาะปันหยีนะครับ พาทุกคน เพื่อนๆทุกคนไปดูสนามฟุตบอลลอยน้ำ ที่อยู่ ในเกาะปันหยีนะครับ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นสนามฟุตบอลแห่งแรกของประเทศไทยที่อยู่บนเกาะลอยน้ำนะครับ โอเค ไปชมกันเลย ในส่วนบริเวณที่หน้า รอเรือโดยสารครับ จะมีร้านช็อป อยู่ ให้เราซื้อมีน้ำขนม ร้านอาหาร ก็สำหรับผมวันนี้ก็เป็นกาแฟ เดี๋ยวนั่งรอเรือก่อนครับ ถ้าไงเดี๋ยวก็นั่งรอ เนี่ยเป็นท่าเรือโดยสารที่จะไปเกาะปันหยีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังไปลงเรือนะครับ อะไรห้าสิบเนี่ย ครับ เอแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ ปันหยีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบรรยากาศในเกาะปันหยีณเวลาปัจจุบันตอนนี้นะครับ นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เกาะปันหยี จังหวัดพังงาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมบรรยากาศ บริเวณรอบเกาะปันหยี แล้วก็สนามฟุตบอลลอยน้ำที่มีที่เดียวในจังหวัดในประเทศไทยนะ แล้วจุดนี้นะครับเป็นจุด ต้อนรับของท่าเรือครับ จะเป็นเรือ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นเรือที่มีขนาดยาวมาก ก็ผ่านเข้ามาก็จะมีเป็น ไข่มุก นี่ครับเป็นจุดต้อนรับของเกาะปันหยีนะ จะเป็นหอยมุก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าชมบริเวณรอบๆเกาะปันหยีทั้งหมดเลยนะครับ เงียบมากเลย เมื่อผ่านเข้ามาจะมีจุด checkpoint ด้วยนะครับ เกี่ยวกับโควิดตอนนี้นะครับ ร้านค้าร้านสะดวกก็มีอยู่เหมือนเดิม แต่เงียบมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผม จะเดินไปที่ สนามฟุตบอลลอยน้ำนะครับ
เดี๋ยวตาบอดซะก่อน ไม่ได้ไม่ได้
บรรยากาศระหว่างทาง
มีปลาทะเล นะ ตัวยากมากาว
ทางไปสนามฟุตบอลลอยน้ำจะมีโรงเรียนมัสยิด สนามฟุตบอลลอยน้ำ อันนี้เป็นโรงเรียนของเกาะปันหยีนะครับ ขอบคุณมาก
ที่ระลึกก็มีนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็น
ที่เรียนใช่ค่ะ
สินค้า
เป็นสินค้าที่ระลึกเป็นพวงกุญแจก็มีใช่
อ๋อ เป็น handmade ของ ที่เกาะปันหยี ก็ส่วนนี้เป็นโรงเรียน
ไปทางนี้จะเป็นสนามบอลลอยน้ำอะค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เดินไปดูได้
เดินออกฝั่งนี้
เนี่ยเดินทางนี้เลยค่ะ ถ่ายมุมบนแล้วก็ค่อยเดินออกไปสนาม
อ๋อ ครับผม จุดตรงนี้จะเป็นโรงเรียนของเกาะปันหยีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นอาคารโรงเรียนที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นตึกปูนซีเมนต์นะครับ
นักเรียนมีร้อยกว่าคนจ้ะ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบสี่คนอาจารย์สิบสองคน
ร้อยมีทั้งหมด
มีตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอ่ามัธยมสาม แต่ว่าเด็กมันจะน้อย
อ๋อ ครับ เฉพาะในเกาะอย่างเดียวใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ
โอเค
ตรงนี้จะเป็นมัสยิด
อืม
ประจำหมู่บ้าน
โอเค อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนของเกาะปันหยี มัสยิดอยู่ติดเนินภูเขา Near the rock mountain
เนี่ยเดี๋ยวเดินไปตรงนี้จะมองเห็นสนามบอลลอยน้ำ
โอเคครับ
แล้วก็วิวด้านหน้า
แล้วก็นี่หน้าโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวขวาออกมาทางหน้าโรงเรียนนะครับ นิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำ ฟุตบอล soccer floating ครับเดินเลียบขึ้นมาเลยครับ โอเค ก็นี่เดี๋ยวผมก็เดินตรงไปอีกนิดนึงจะเป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำแล้ว พาไปชมบรรยากาศสนามฟุตบอลลอยน้ำ แต่ถามว่า เงียบไหมเงียบแล้วก็เงียบมากเลยครับช่วงนี้ อาจจะเป็นพิษของโควิด ลิเวอร์พูล บ้านนี้เคยออกรายการ ของช่องเจ็ดด้วย อีกแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงสนามฟุตบอลแล้วนะครับ แต่ด้านหน้านี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรน่าจะทำ ขึ้นมาใหม่แน่เลย นี่คือ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร อ๋อศูนย์จริยธรรม นี่ ให้เป็นศาลาอเนกประสงค์ โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นมาทางนี้ก่อนนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าไปฝั่งไหนสนามฟุตบอล ตรงนี้จะเป็นศูนย์ออกกำลังกาย โคตรเฟี้ยวอ่ะมียิมด้วย มีฟิตเนส โอ้อุปกรณ์เยอะมากเลยในฟิตเนสของเขา ศูนย์ออกกำลังกาย เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะ โอ้ โน่สนามฟุตบอลอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมต้องเดินไปอีกนิดนึงออกไปทางเดิม แล้วข้ามมา แต่ว่าโคตรเท่ผมชอบมากเลยตรงนี้จะมียิมด้วยมีฟิตเนสด้วย มีดัมเบลบาร์เบล มี cross มี machine มี bike bike สี่คัน quadriceps สอง เยอะมากว่ะ ฟิตเนส เวลาเปิดหกโมงถึงสามทุ่ม บ่ายสามถึงหกโมงเย็น โคตรเท่ว่ะยิมของเขา สุดเฟี้ยวเลย ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมียิมอยู่ในเกาะแบบนี้ด้วย สุดยอดค่อนข้างประทับใจ โอเคเดี๋ยวผมเดินต่อไปที่สนามฟุตบอลแป๊บนึง แล้วผมก็มาถึงแล้วนะครับสนามฟุตบอล อ๋อเมื่อตะกี้น่าจะมาทางนี้ได้อยู่มาตรงแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ครับสนามฟุตบอลลอยน้ำ ที่ผมอยากมาเกาะปันหยีผมอยากจะมาดูสนามฟุตบอล เดี๋ยวขออนุญาตเดินลงไปดีกว่า อาจจะเป็นสนามฟุตบอลที่เดียวในประเทศไทยก็ได้ที่เป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำแล้วก็มีประมาณสาม หรือสี่ที่ในโลกก็ได้ ขออนุญาตเดินข้ามหน่อยนะ โอเค และแล้วผมก็ได้เหยียบสนามฟุตบอล เป็นครั้งที่สองที่เกาะปันหยีที่ผมเคยมา แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตของผมที่ผมได้กลับมาเหยียบสนามฟุตบอลแห่งนี้ ก่อนหน้านี้ มาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็นี้เป็นปีปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ปีผ่านไป กับสนามฟุตบอล แห่งนี้นะครับถามว่าผมรู้สึกยังไงรู้สึกดีใจ ผมรู้สึกประทับใจมากเลยที่ผมมาเกาะแห่งนี้ เอ่อประทับใจแรกที่ผมเดินขึ้นเกาะมาคือ ปกติเวลาเราซื้อตั๋วเราต้องจ่ายเงินก่อนที่จะออกมาจาก เคาน์เตอร์ทัวร์อะไรสักอย่างแต่มา ที่เกาะปันหยีแห่งนี้ เมื่อเราขึ้นถึงถึงฝั่ง เอ่อทางเจ้าหน้าที่เรือเขาจะมาเก็บเงินเรา เขาไม่ได้มาเก็บก่อนที่จะออกเรือนะครับแล้วก็นี่จุดที่สองที่ผมมา ผมประทับใจเลยเป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำ แล้วก็โครงสร้างคือ สามารถเล่นได้ อย่างสุดยอดเลย ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมมีอยู่จุดนี้ พวกอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ลอยน้ำ เปลี่ยนไปเยอะ อาจจะเสื่อมสภาพตามระยะเวลาของเขานะครับ แต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาก็คงจะปรับปรุง ให้ดูดี แต่ถามว่า สวยมากเลย โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะมา ผมแค่อยากจะมาที่สนามฟุตบอลลอยน้ำ ของจังหวัดพังงาในเกาะ ปันหยีนะ แค่นี้จริงๆ แค่อยากกลับมาดูบรรยากาศ เก่าๆ เมื่อ สิบปีที่ผ่านมา โอเค และเดี๋ยวนี้ผมก็คงไปหา มื้อเที่ยงทานก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมหามื้อเที่ยงทานอะไรเสร็จแล้วก็รอเรือรอบบ่ายอีก อาจจะเป็นบ่ายโมงบ่ายสองอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีก เกาะ ปันหยี ดิเซีย โดยิมยิมยิมเขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ผมว้าวด้วยครับ มันค่อนข้างจะพิเศษมากนะสำหรับคนที่อยู่ในเกาะ แล้วก็มีฟิตเนส มีโรงเรียน มีสนามฟุตบอล perfect มากเลย โอเค เดี๋ยวผมขอไปหามื้อเที่ยงก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งเรือ กลับประมาณบ่ายโมงกว่า จุดที่อยู่ด้านหลังนี้ผมคิดว่าเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแน่เลย เพราะมี paint ที่ wall ด้วย จุดสี่ You never walk alone มีถ้วยทั้งหมด ทุกถ้วยเลยครับ ที่เขาได้กวาดมา สงสัยเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูล ผมคิดว่านะครับ แต่ก็ไม่กล้าถาม เพราะว่ามีเขานั่งอยู่หลายคนอยู่ แต่ว่าสวยมากสำหรับแฟนลิเวอร์พูล โคตรสวย โอ้ยตรงนี้หลังนี้ ถนนเส้นนี้ ผมว่าผมเดินมาหลายเส้นแล้ว เส้นนี้น่าจะธรรมชาติมากที่สุด ค่อนข้างจะอินดี้ด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้ ธรรมชาติรอบ สวยครับ perfect โอเค ก็ด้านหน้านู้นน่าจะเป็น อ่า มัสยิดของชุมชน โอเคเลี้ยวขวา มาติด เนินภูเขาเลยนะครับ อ๋อใช่เป็นมัสยิดจริงๆด้วย ไงครับ มัสยิดบ้านเกาะปันหยีครับ โอเค สวย
ไม่เห็นนี่เลยค่ะ เอาอะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นชีสบอลจ้ะ
ไข่เปลือก
มาเอ่ออันลูกห้าบาทจ้ะ
ลูก หอยส่งลูกอะไร
ต้องลูกนะ
เอาตามนั้นอะไร
โอ้ลูก
มื้อเที่ยงของผมวันนี้เนี่ยคือ ก่อนที่จะขึ้นไปภูเก็ต
อ๋อไก่ย่องเลยได้เลยไม่ได้เห็นว่าลืมเห็นตัก
โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวรอขึ้นเรือกลับขึ้นฝั่งเลยดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง ไปลงเรือแล้วนะครับขึ้นฝั่ง เพื่อกลับไปจังหวัดภูเก็ต โอเค เดี๋ยวผมไปลงเรือก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้อยู่ แล้วก็ เดี๋ยวรอติดตามใน วิดีโอต่อไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขับรถขึ้นไปภูเก็ตต่อ เดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตตลอดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าบาย